สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทองนะครับ ก็เป็นพระของทางจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ หลังภปรนะครับ หน้าตาเหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ จุดพิจารณาคร่าวๆของผมนะครับ ผมจะจดจำใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติของพื้นเหรียญนะ มีความเรียบตึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ เป็นพิมพ์ประมาณนี้นะ องค์นี้ก็จะมีคราบติดที่บริเวณหน้าเหรียญนิดนึงนะครับ สังเกตพิมพ์นะครับ เส้นผมของหลวงพ่อนะครับ หรือเส้นเกศานะ พิมพ์เป็นธรรมชาตินะครับ พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับ ตัวอักษรตั้งเป็นสันนะครับ แล้วก็มีการตอกโค้ดนะครับ บริเวณสังกติของหลวงพ่อนะครับ นี่ครับ ความเรียบตึงของเหรียญนะครับ ประมาณนี้นะครับ และจากด้านหน้าเหรียญนะครับ จุดสำคัญที่ผมใช้สังเกตนะครับ ผมจะสังเกตธรรมชาติของหูเหรียญนะครับ จะไม่มีรอยถอดนะ แล้วก็หูจะกลมเป็นโดนัทนะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ หูกลมเป็นโดนัทนะ ไม่มีรอยถอดนะครับ ด้านซ้ายขึ้นประมาณนี้นะครับ เจาะเป็นธรรมชาตินะครับ ด้านขวาประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าเหรียญก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับ ผมจะสังเกตความเรียบตึงของพื้นเหรียญนะ แล้วก็บริเวณตาของภปรนะครับ จะมีเส้นที่เกิดจากการแกะบล็อกนะครับ คมๆอยู่นะครับ ประมาณนี้นะ เอียงดูนะครับ ธรรมชาติของพื้นเหรียญนะ นี่ เหรียญเรียบตึงนะครับ แล้วก็มีเส้นบริเวณตรงตาภปรนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ เอียงๆดูนะครับ มีมิตินะ คล้ายๆเส้นตะข่ายอะครับ ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ แล้วก็พื้นเหรียญเรียบตึงนะ ไม่มีรอยถอดนะครับ ก็มีขี้ปิ้นที่เกิดจากตอนตัดเนี่ยครับ ปิ้นเป็นธรรมชาตินะ แล้วก็จุดสำคัญมากๆครับของด้านหลังนะ ผมจะสังเกตบริเวณหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะเรียบตึงไม่มีรอยถอดนะครับ และมีการเจาะที่ปิ้นๆนะครับ แล้วก็บริเวณบ่าจะมีขี้ปิ้นที่เกิดจากตอนตัดนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ด้านซ้าย ด้านขวาเป็นประมาณนี้ครับ เรียบตึงนะครับ แล้วก็ขี้ปิ้นที่เกิดจากตอนเจาะหูเหรียญนะครับเนี่ยคมๆนะครับ เจาะที่เป็นธรรมชาตินะ พิจารณาง่ายเลยนะครับ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวตัดกันนะครับ จากหน้าเหรียญมาขวามือตัวตัดเป็นประมาณนี้นะครับ ตัดเป็นตัดฉีกขาดนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ประมาณนี้นะ เหรียญรุ่นนี้ฟันตัดก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ ฟันตัดเป็นประมาณนี้นะครับ ฉีกขาดนะครับ เป็นธรรมชาติเลยนะครับ แนวๆประมาณนี้นะครับสำหรับฟันตัดเหรียญรุ่นนี้นะ ก็คร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อคลิ้งวัดถลุงทองหลังภปรนะ ก็พี่ท่านใดมีนะครับ ก็ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้ที่ Line ID @tay5051 นะครับ @tay5051 มีตัวแอดด้านหน้านะครับ ก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมนะครับ และพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับ พี่ท่านใดมีพระอยากปล่อยนะครับ ลองส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับ ไลน์ @tay5051 นะครับ ขอบคุณครับ